สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 35 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ให้สมการมานะคะ แล้วเขาก็ถามว่า a บวก b บวก c มีค่าเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้องปริมจะแบ่งเป็น2ก้อนนะคะ ก็คือก้อนนี้ กับก้อนนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องปริมจะสังเกตในวงเล็บแรกก่อนนะคะว่าตัวไหนน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งตัวที่น้อยที่สุดก็คือ x ยกกำลัง4นั่นเองค่ะ น้องปริมก็จะดึงตัวร่วมออกไปข้างนอกเลยนะคะ น้องปริมก็จะได้เป็นข้างนอกก็คือ x ยกกำลัง4ข้างในนะคะก็คือ x มี x อยู่7ตัวนะคะ แล้วก็เราก็ดึงออกไป4ตัว แล้วก็จะเหลือ x อยู่3ตัวนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกตัวนะคะ มี x อยู่6ตัว ดึงออกไป4ตัวก็จะเหลือ x อยู่2ตัว x ยกกำลัง5ลบออกไป4ตัว เราก็จะเหลือ x อยู่1ตัวก็คือ x ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเราสังเกตเห็นว่าเราดึงตัวร่วมออกไปแล้วนะคะ x ยกกำลัง4เราดึงตัวร่วมออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เราก็จะเหลือ เมื่อเราดึงตัวร่วมออกไปแล้วนะคะ เราก็จะเหลือเลข1นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งนะคะ น้องปริมก็จะมาเขียนได้เป็น บวกกับอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ x ยกกำลัง3บวก x ยกกำลัง2บวก x แล้วก็บวก1นะคะ น้องปริมก็จะดึงตัวร่วมต่อไปนะคะ น้องปริมก็จะดึงก้อนนี้ออกกับก้อนนี้ออกนะคะ เมื่อเราดึงออกไปแล้วนะคะ ข้างหน้าก็คือ x ยกกำลัง3บวกกับ x ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็บวกกับ x บวกกับ1นะคะ แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งนะคะ ก็คือ ข้างในก็คือ x ยกกำลัง4แล้วก็บวกกับ ตรงนี้นะคะเราสังเกตเห็นว่า เราดึงตัวร่วมออกไปแล้วนะคะ เมื่อเราดึงตัวร่วมออกไปแล้วนะคะ เราก็จะเหลือ1นั่นเองค่ะ ก็บวก1แล้วก็ วงเล็บปิดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ น้องปริมจะแบ่งในวงเล็บแรกนะคะ แบ่งให้เป็น2ก้อนนะคะ ก็คือ x ยกกำลัง3บวกกับ x ยกกำลัง2แล้วก็ x ยกกำ x บวกกับ1นะคะ ซึ่งในวงเล็บแรกนะคะ เดี๋ยวน้องปริมจะใส่วงเล็บนะคะ ซึ่งในวงเล็บแรกนะคะเราจะสังเกตเห็น ค่าที่น้อยที่สุดนะคะก็คือ x ยกกำลังสองนั่นเองค่ะน้องปริมก็จะดึงตัวร่วมออกไปเลยนะคะ เราดึงตัวร่วมออกไปแล้วเราก็จะได้เป็น ข้างนอกก็คือ x ยกกำลังสอง ข้างนอกก็คือ x ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ มี x อยู่3ตัวนะคะเราดึงออกไป2ตัวเราก็จะเหลือ x อยู่1ตัวนะคะก็คือ x แล้วก็บวกกับ ตัวนี้นะคะ x ยกกำลังสองดึงตัวร่วมออกไปเราก็จะเหลือ1นั่นเองนะคะ แล้วก็บวก1แล้วก็วงเล็บหลังเราไม่ได้ทำอะไรนะคะแล้วก็บวก x บวก1นะคะ แล้วก็ข้างนอกนะคะก็คือ x ยกกำลัง4บวก1นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะน้องปริมจะดึงตัวร่วมต่อไปอีกนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าที่ดึงตัวร่วมออกต่อไปอีกได้นะคะก็คือ x บวก1 2ก้อนนี้เลยนะคะ เมื่อเราดึงไปแล้วนะคะ เราก็จะเหลือ ข้างนอกก็คือ x บวก1ส่วนข้างในนะคะ ก็คือ x ยกกำลังสอง ต่อไปนะคะ x บวก1ตัวนี้เราดึงตัวร่วมไปแล้วนะคะเราก็จะเหลือ1นั่นเองนะคะ แล้วก็บวก1ไปแล้วก็ คูณกับข้างนอกเราไม่ได้ทำอะไรนะคะเราก็เขียนไปเลย x ยกกำลัง4บวก1นะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องปริมขอสลับที่การบวกนะคะ ในแต่ละวงเล็บนะคะน้องปริมก็จะได้เป็น1บวก x คูณกับ1บวก x ยกกำลังสอง แล้วก็คูณกับ1บวก x ยกกำลัง4นะคะ เมื่อเราสลับวงเล็บแล้วนะคะเราจะ มาดูที่คำถามได้เลยนะคะ มาดูที่โจทย์ที่เขาให้มาเลยนะคะก็คือ1บวก x ยกกำลัง a คูณกับ1บวก x ยกกำลัง b แล้วก็คูณกับ1บวก x ยกกำลัง c นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะตรงกันหมดเลยนะคะเราสามารถแทนค่าเป็นตัวต่อตัวได้เลยนะคะซึ่ง x ตัวเดียวตัวนี้ก็คือ x ยกกำลัง1นั่นเองนะคะ เราก็มาแทนค่าเลยนะคะเราก็จะได้เป็น a จะเท่ากับ1นะคะ แล้วก็ b จะเท่ากับ2นั่นเองนะคะ แล้วก็ c ก็จะเท่ากับ4นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาถามค่าของ a บวก b บวก c นะคะ ซึ่งเรารู้หมดทุกตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนได้เลยนะคะ a บวก b บวก c ก็จะเท่ากับ1บวก2บวก4เมื่อเราบวกกันแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ7นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นคำตอบของเรานะคะ เพราะฉะนั้น a บวก b บวก c จะเท่ากับ7นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย